ราศีกันย์ วาจาดี วาจาเรียกทรัพย์ การงานดี แต่มีคู่แข่ง สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ของชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงวันที่ 20 ถึง 26 กุมภาพันธ์ครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ครับ โดยรวมแล้วในสัปดาห์นี้นะครับ เรามาดูแบ่งเป็น 4 ช่วงนะครับ ช่วงแรกเรามาดูที่ดาววาสนา แล้วก็ดูที่ดาวการงาน การเงิน และความรักครับ เราจะมาดูที่ดาววาสนาของคุณก่อนครับ คุณมีดาวพระพุธนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนตนุ ในช่วงวันที่ 20 ถึง 21 ครับ ดาวพระพุธของคุณสถิตอยู่ที่เรือนปุตตะครับ สถิตร่วมกันกับดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ครองตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ครับ ซึ่งก็ให้ความหมายได้ว่าในช่วงนี้คุณก็จะมีความกระปรี้กระเป๋านะครับ มีความกระฉับกระเฉงนะครับ มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ในการอยากจะทำสิ่งใหม่ๆครับ รวมถึงใครที่ทำงานก็จะมีเกณฑ์ที่จะสามารถทำงานร่วมกันกับผู้อาวุโสน้อยได้ดีนะครับ ต่อมาในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ครับ 22 กุมภาพันธ์ ดาวพระพุธ ดาววาสนาของคุณจะย้ายราศีนะครับ เข้าไปสถิตที่เรือนอรินะครับ แต่ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นดวงเทวีโชค และเป็นการสถิตร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์นะครับ ดาวเจ้าเรือนวินาศ ในความหมายแรกก็คือในเรื่องของความเป็นดาววาสนาของคุณนี้ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องของอุปสรรคปัญหาในการใช้ชีวิตรวมถึงเรื่องของการทำงานนะครับ แต่ด้วยตำแหน่งของดาวเป็นดวงเทวีโชค ดังนั้นเรื่องของการทำงานหรือการประกอบอาชีพของคุณนี้ยังมีคนคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือคุณอยู่ครับ ราศีกันย์ วาจาดี วาจาเรียกทรัพย์ การงานดี แต่มีคู่แข่ง สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ของชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงวันที่ 20 ถึง 26 กุมภาพันธ์ครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ครับ โดยรวมแล้วในสัปดาห์นี้นะครับ เรามาดูแบ่งเป็น 4 ช่วงนะครับ ช่วงแรกเรามาดูที่ดาววาสนา แล้วก็ดูที่ดาวการงาน การเงิน และความรักครับ เราจะมาดูที่ดาววาสนาของคุณก่อนครับ คุณมีดาวพระพุธนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนตนุ ในช่วงวันที่ 20 ถึง 21 ครับ ดาวพระพุธของคุณสถิตอยู่ที่เรือนปุตตะครับ สถิตร่วมกันกับดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ครองตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ครับ ซึ่งก็ให้ความหมายได้ว่าในช่วงนี้คุณก็จะมีความกระปรี้กระเป๋านะครับ มีความกระฉับกระเฉงนะครับ มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ในการอยากจะทำสิ่งใหม่ๆครับ รวมถึงใครที่ทำงานก็จะมีเกณฑ์ที่จะสามารถทำงานร่วมกันกับผู้อาวุโสน้อยได้ดีนะครับ แล้วก็ ต่อมาในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ครับ 22 กุมภาพันธ์ ดาวพระพุธดาววาสนาของคุณจะย้ายราศีนะครับ เข้าไปสถิต ที่เรือนอรินะครับ แต่ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นดวงเทวีโชค และเป็นการสถิตร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์นะครับ ดาวเจริญวินาศ ในความหมายแรกก็คือในเรื่องของความเป็นดาววาสนาของคุณนี้ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องของอุปสรรคปัญหาในการใช้ชีวิต รวมถึงเรื่องของการทำงานนะครับ แต่ด้วยตำแหน่งของดาวเป็นดวงเทวีโชค ดังนั้นเรื่องของการ ทำงานหรือการประกอบอาชีพของคุณนี้ยังมีคนคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือคุณอยู่ครับ และก็มีมุมสัมพันธ์กับ ดาวพระราหูนะครับ ซึ่งเป็น ดาวจุลอริเช่นกันครับ ดังนั้นเรื่องของอุปสรรคศัตรูหรือเรื่องของการแข่งขันคู่แข่งนะครับ ในที่ทำงานขอให้คุณ ระมัดระวังด้วยนะครับ ในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร การทำงานใน ส่วนรวมหรือที่ทำงานนะครับ ต่อมาเรามาดูที่ ดวงด้านการงานนะครับ โดยองค์รวมแล้ว โดยธรรมชาติแล้วของชาวลัคนาราศีกันนี้คุณมีดาว พระพุธเป็นดาวเจริญการงาน และเป็นดาววาสนา ซึ่ง คุณก็จะ โดดเด่นเรื่องของการทำงานเอกสาร การติดต่อประสานงานอยู่แล้วนะครับ ซึ่งดาวพระพุธนี้เป็นดาวเจ้าเรือนกรรมะหรือเจ้าเรือนการงานของคุณด้วย ในช่วงวันที่ 20-21 นี้สถิต อยู่ที่เรือนปุตตะ ดังนั้นเรื่องของการทำงานของคุณก็มีโอกาสนะครับ ได้รับ มอบหมายงานหรือความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นงานใหม่นะครับ หรือเป็นงานเชิงรุก งานที่ต้องครีเอทีฟ งานที่ต้อง คิดวางแผนล่วงหน้านะครับ จากหัวหน้าเจ้านายให้คุณได้แสดงความสามารถแล้วนะครับ ซึ่งเป็นการสถิตร่วมกันกับดาวพระเสาร์เป็นคู่สมพลนะครับ ฉะนั้นถ้าคุณ มุ่งมั่นตั้งใจทำให้ดีเนี่ย คุณก็จะทำได้อย่างราบรื่นและผลงานของคุณเนี่ยจะโดดเด่น เป็นที่ถูกตาต้องใจนะครับ แต่ทั้งนี้ก็ด้วยความเป็นดาวอริเรือนอรินะครับ ก็ ธรรมดาครับ คนที่ทำงานดีแล้วก็มีผลงานเด่นก็ย่อมมี เรื่องของคน ไม่ชอบหรือว่าต้องการที่จะเป็นคู่แข่งนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยังไงคุณก็มีเกณฑ์ที่จะโดดเด่นแล้วก็เอาชนะได้อยู่แล้วนะครับ ต่อมาวันที่ 22 กุมภาพันธ์ครับ ดาวพระพุธนะเจ้าเรือนการงานคุณก็ย้ายราศีสถิตอยู่ที่เรือนอริครับ สถิตร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์คู่ดาวพระอาทิตย์พระพุธ ก็หมายถึงการ มีเครดิตในการติดต่อประสานงาน การเจรจา การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ รวมทั้งถ้าเป็นเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยเขาหมายถึงหัวหน้านะครับ คู่ดาว 14 การได้เป็นหัวหน้า หรือการมีเกณฑ์ที่จะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ ทั้งนี้ในวันที่ 22 ดาว พระจันทร์นะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะที่แปลว่าลาภผลรวมทั้งหมายถึงเรื่องของ ลาภผลจากการทำงานโชคลาภ และเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็นับเป็นเรื่องลาภผลเช่นกันนะครับซึ่งดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีกันย์นี้ของคุณนะครับก็ย้ายราศีนะครับไปสถิตอยู่ที่เรือนปัตตนิ เรือนปัตตนิก็เป็นเรือนของคู่ครองคนรักรวมถึง เรื่องของการ ทำงานร่วมกันกับหุ้นส่วนนะครับและเป็นการสถิต ร่วมกัน กับดาวพระศุกร์อีกครับซึ่งพระศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเจ้าเรือนการเงินรายได้แล้วก็เจ้าเรือนสุภะดังนั้นค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็ชัดเจนเลยว่า ในช่วง สัปดาห์นี้นะครับถ้าคุณได้รับมอบหมายงานจากหัวหน้าเจ้านายแล้วขอให้คุณทำอย่างเต็มที่ครับมุ่งมั่นตั้งใจแล้วผลงานคุณจะออกมาดี ต้องบอกว่าเป็นที่หนึ่งชนะเลิศนะครับคุณก็จะมีเกณฑ์เป็นอย่างมากเลยเรื่องของการ ได้รับ การพิจารณาโอกาสในการเลื่อนขั้นการเลื่อนตำแหน่งการขึ้นเงินเดือนรวมถึงการได้รับของรางวัลพิเศษ มีเกณฑ์ที่จะเป็นเงินหรือทรัพย์สินของมีค่าด้วยครับเพราะสัมพันธ์กับดาวพระศุกร์ นะครับต่อมานะครับเรื่องของดาวเจ้าเรือนลาภะในวันที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับดาวพระจันทร์นะครับเจ้าเรือนลาภะของคุณก็ย้ายราศีอีกครั้งนะครับไปสถิตอยู่ที่เรือนมรณะ แต่อย่าเพิ่งตกใจนะครับเรือนมรณะแต่ตำแหน่งของดาว เจ้าเรือนลาภะหรือดาวพระจันทร์ของคุณนี้เป็นตำแหน่งที่เข้มแข็งมากครับเป็นทั้งดวงมหาจักรให้คุณแบบ โลดโผน รวดเร็ว แล้วก็เป็นตำแหน่งของอุจจาวิราชครับดาวมีความเข้มแข็งจะ ไปสู่ดวงมหาอุดนะครับดังนั้นเรื่องของลาภผลต้องบอกว่า ถ้าเป็นเกณฑ์ตรงกับช่วง ลุ้นรางวัลนะครับคือต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนคุณจะมีเกณฑ์ที่ มีโชควิ่งชน มีโชคลาภ อย่าง เป็นอย่างมากนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภ ก้อนใหญ่ด้วยนะครับแต่ในช่วงนี้มันเป็นในช่วงของวันที่ 24-26 กุมภาพันธ์ดังนั้น ลาภผลในที่นี้ถ้าไม่ใช่ของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วก็จะเป็นลาภผลในรูปแบบของของรางวัลของกำนันสินน้ำใจ รวมถึงการลาภผลจากการทำงานก็หมายถึง การที่ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับสำหรับผู้ที่ทำงานประจำมีเกณฑ์สูงเป็นอย่างมากรวมถึงเรื่องของโบนัสคอมมิชชั่นด้วยส่วนใครที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวหรือร้านค้าก็มีเกณฑ์ที่ จะได้มีลูกค้านะครับ มาซื้อสินค้าและบริการรวมถึงถ้าเป็นร้านอาหารก็คือลูกค้าจะเข้ามาเยอะนะครับค้าขายดีมีกำไรเป็นอย่างมากนะครับได้งานได้ออเดอร์คำสั่งซื้อมาเป็นลาภผลสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับตัวคุณเองครับ ต่อมาเรามาดูเรื่องของดวงการเงินนะครับ ชาวลัคนาราศีกันคุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระหรือเจ้าเรือนการเงินรายได้ทรัพย์สิน และโดยธรรมชาติของดาวพระศุกร์แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินกระแสเงินสด โดยธรรมชาติแล้วนะครับ ซึ่งในช่วงสัปดาห์นี้ดาวพระศุกร์ ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนปัตตนิของคุณนะครับ ซึ่งก็คือดาวพฤหัสบดีครองตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่เป็นสุภเคราะห์ใหญ่นะครับ เป็นคู่ดาวของพฤหัสบดีพระ ศุกร์เรียกว่าเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคการเงินของคุณต้องบอกว่า สุภโชคโภคทรัพย์นะครับ เงินไม่มีปัญหาครับ มีเงินใช้ ไม่ขาดอย่างปกตินะครับ โดยดาวพระศุกร์ก็เป็นตัวแทนของเงินสดและการบริหารการเงินส่วนบุคคลแล้วของคุณ ถือว่าการเงินดีนะครับ แล้วก็มีเกณฑ์นะที่อิงกับเรื่องของคู่ครองคนรักแล้วก็หุ้นส่วนดังนั้น ใครที่สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ต้องบอกว่าช่วงนี้ นอกจากเงินจะดีแล้วยังมีคนรักที่คอย support เงินให้กับคุณด้วยนะครับ ต้องยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ส่วนเรื่องของการเงินสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจร่วมกันกับคู่ครองคนรัก แบบเป็น ประกอบอาชีพร่วมกันนะครับช่วงนี้ การเงินคุณจะดี เพราะว่าเรื่องของคู่ครองคนรักดวงสนับสนุนคุณนะครับทำให้การหาเงินหารายได้ช่วงนี้ มีรายได้ที่ดีนะครับ ค้าขายดีมีกำไรมีสภาพคล่องที่ดีครับ ต่อมาเรามาดูเรื่องของดวงความรักครับ ดวงความรักของชาวลัคนาราศีกันนั้นคุณมีดาว พฤหัสบดีเป็นดาวเจริญปัตตนิก็หมายถึงคู่ครองคนรัก ซึ่งครองตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ดาวมีความเข้มแข็งเป็นอย่างมากครับดังนั้น สัมพันธ์กับดาวพระศุกร์แล้วก็สัมพันธ์ กับดาว เจ้าเรือนตนุหรือดาวตัวคุณเองด้วยนะครับ ดังนั้นต้องบอกว่าความรักเนี่ยเป็นความรักที่แบบสัมพันธ์ที่ดีนะครับ นอกจากคนรักจะคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือเรื่องการ ทำงานการประกอบอาชีพแล้วยังสนับสนุนเรื่องของการเงินให้กับตัวคุณชาวลัคนาราศีกันด้วยนะครับ ต้องบอกว่า ทั้งเงินและความรักของคุณนี่ ไปด้วยกันแล้วก็ช่วงนี้ต้องบอกว่าน่าอิจฉาจริงๆนะครับ เงินก็ดีความรักก็ดีครับ แต่ทั้งนี้เรามาดูในส่วนของดาวพระจันทร์ในช่วงของวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับ 22 กุมภาพันธ์ถึง 23 กุมภาพันธ์ ในช่วงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับ ดาวเจ้าเรือนลาภะก็มาสถิตอยู่ที่เรือนปัตตนิ ตำแหน่งเล็งลัคนาก็ให้ผลแรงนะครับ ดังนั้น ถ้าช่วงนี้ต้องบอกว่าถ้าใครเนี่ยทำ เป็นนักเทรดนะครับ ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ ลงทุนในหุ้น กองทุนรวม หรือ ตลาด digital currency พวกคริปโตนะครับ คุณก็มีโอกาสทำกำไรได้ในช่วงวันที่ 22 ถึง 23 กุมภาพันธ์นะครับ เป็นช่วงที่ ดาวโชคลาภประจำตัวของคุณเองเนี่ยไปสถิตอยู่ที่เรือนปัตตนิเรื่องของการ ทำธุรกิจแบบมีหุ้นส่วนนะครับ คุณก็จะโดดเด่นการเทรด การ ทำธุรกิจเกี่ยวกับการลงทุนนะการบริหารความเสี่ยงคุณจะโดดเด่นเป็นอย่างมากนะครับ มีโชคลาภเป็น เงินเป็นกำไรจากการประกอบ กิจการธุรกิจ การ ซื้อขายแลกเปลี่ยนของคุณ รวมถึงอสังหาริมทรัพย์และกองต่างประเทศด้วยนะครับ โดยรวมแล้วต้องบอกว่าในช่วงสัปดาห์นี้ชาวลัคนาราศีกันนั้นดวง ค่อนข้างโดดเด่นนะครับ เรื่องของการงาน ก็มีเกณฑ์ ก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงนะสูงมากที่สุด ในช่วง เดือนนี้เลยนะครับ ในช่วงสัปดาห์นี้ เรื่องของการเงินการเงินยังคงปกติดีอยู่นะครับ มีคู่ครองคนรักสนับสนุน ค้าขายดีมีกำไร วาจาเรียกทรัพย์ครับ ความรักก็เป็นความรักแบบสนับสนุนเกื้อกูลกัน สนับสนุนทั้งการงานและการเงิน ความรักอบอุ่นครับสำหรับผู้ที่ยังโสดก็มีเกณฑ์ ได้เจอคู่ครองคนรักที่ จะมี ลักษณะนิสัยใจคอคล้ายๆกันกับคุณนะครับ ท้ายนี้กับผมก็ขอเชิญชาวลัคนาราศีกันนะครับ พิมพ์คำว่า กันวาจาเรียกทรัพย์เพื่อให้ทุกท่านมีทรัพย์รับโชคสมดังปรารถนาทุกประการครับ ขอบพระคุณครับ